ดัง
สวัสดีจ้ะ
มาดังๆมื้อนี้มาเฮ็ดหยังมื้อนี้มาเฮ็ดหยัง
สวัสดีจ้ะ
ตอกเสาเข็มเตีย เสร็จตอกเสาเข็มดำตอกเป็นที่เสาเข็มอ่ะ บ่เป็น อ๋อให้น้ำไผ่ตอกอันนี้คนตอกเลยจ้ะดำเพิ่นมานำซื่อๆเลยจ้ะอันนี้คนตอก อันนั้นก็คนตอกเลยจ้ะไปทางใดหมดพุ่นล่ะเสร็จคนทางนี้หมดละ นางดำมาให้หยังมาไล่สดติมื้อเนี่ย หยุดเรียนบ่ พี่พลตัวนี้ไม่สวย เออหยุดเรียนบ่ หยุดกี่มื้อ โอ้ดีเนาะรัฐบาลให้หยุด4 มื้อพี่น้องหยุดเรียน4 มื้อปวดหัวไป4 ปีเลยนะโอ้ตายตายตายอันนี้อีหยังนี่ดำ
เอ็มร้อย
กระทิงแดงเตี้ยใส่ยกขึ้นมาเบิงดูนางดำกินได้บ่ ซื้อมาให้หยัง
ซื้อมาให้
บา ซื้อมาให้ลูกพี่พี่ๆตัว แล้วอันข้าเจ้าคือเปิดฝาแล้วข้าเจ้าเห็นหยังกัน เป็นฝาแบบใด ดังๆ จะไม่ได้แล้ว อ่ะโยกขึ้นมาเบิงโยกขึ้นมาเบิง บ๊ายบายก่อน ยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยอาบน้ำไปมื้อนี่ เน่าอีกแล้วเน่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อนางดำเน่าตลอด เอาแค่นี้ละพี่น้องโอ้ยเน่าเหม็นมาหอดนี่เลยพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเร็ว สวัสดีค่ะพร้อม นางดำเอาอะไรมาเล่น ใส่มันเป็นงาจังไหน เอาไปเบิ่งดู มันแมนงาบอกพี่น้องอีหยังนี่ เจ้ามาจะใส่เนาะดำ โอ้ อ๋ออยู่ในตัวเก็บสมบัติบ่ดำ อ๋อตัวเก็บสมบัติไหนยกเบิ่งเบิ่งยกเบิ่งมันงามบ่ ให้ดีๆดู อ๋อ เขาเอิ้นงาหยัง
งาช้าง
งาสร้างว่าไปเรื่อยๆมัน งาควายติ เขาควายประจัก พี่น้องแม่นบ่ เออ <laughs> ใส่หัวให้เบิ่งนะ อีกทางหนึ่ง ใส่ทางนี้ทางนี้ อ่ะตั้งขึ้นตั้งขึ้นก่อน เออคือควายเลยเออตั้งขึ้นดีๆดิ <laughs> อ๋อแค่นี้แล้วเนาะแค่นี้แล้วเนาะยังไปไกลหลาย บ๊ายบาย